ช่วง Crispy and Healthy กรอบอร่อยได้สุขภาพจากโกกิ วันนี้โกกิชี้ช่องทางขายอาหารออนไลน์กับเมนู ลาบข้าวกรอบ กรอบอร่อยทำกินเองได้ทำขายออนไลน์ก็ดี ใส่ข้าวหอมมะลิลงในภาชนะ ตามด้วยผงปรุงรสลาบ แฮมสับ ผักชีฝรั่งซอย ต้นหอมซอย และหอมแดงสับ เคล้าผสมให้เข้ากัน ใช้สกู๊ปไอศกรีมตักส่วนผสมที่ได้ก้อนละ 20 กรัม วางมอสซาเรลล่าชีสลงตรงกลาง หุ้มให้มิด แล้วนำเข้าแช่แข็งจนส่วนผสมทรงตัว เตรียมไว้ค่ะ นำส่วนผสมที่แช่แข็งไว้ลงคลุกกับแป้งประกอบอาหารตราโกกิ จากนั้นชุบลงในไข่ไก่ที่ตีพอแตก คลุกเกล็ดขนมปังชุบทอดตราโกกิให้ทั่วทั้งชิ้น นำลงทอดในน้ำมันพืชที่อุ่นไว้ ทอดจนสุกเหลืองกรอบ ตักขึ้นพักให้สะเด็ดน้ำมัน จัดลาบข้าวกรอบลงในภาชนะ รับประทานคู่กับผักสด พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะกับเมนูลาบข้าวกรอบ ทำกินเองได้ ทำขายออนไลน์ก็ดี